สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ดูทุเรียน สวนคุณสุนทรนะครับ วันนี้
มาชิมเนื้อสดๆจากสวนเลยครับ
ดูนะครับ เนื้อทุเรียนสวนคุณสุนทร
สุกคาปิ้งครับ ดูภายนอกอาจจะไม่สวย
ภายนอกนี่ดูนะครับ
ดู
เดี๋ยวคอยดูเนื้อข้างในนะครับ
ดูเนื้อข้างใน ลุ้นไปพร้อมกัน ผมก็ยังไม่เห็นเนื้ออยู่เนี่ย
เฮ้ยผมยังไม่เห็นเนื้อ ยังมาดูเนื้ออะไรต้นน้อย
พันธุ์อะไรครับนี่
พันหมอนทองครับ
มาดูต้นน้อยๆอ่ะนี่สองลูกอ่ะถ่าย
หมอนทองหมอนทอง
พันหมอนทองครับ
สดๆจากต้นเลยนะครับนี่เพิ่ง
หากินยากนะนี่
เพิ่งเอาลงมาเมื่อกี้
โอ้ยภูนี้มันหนอนไปหน่อย อย่าให้ดูเลย
<laughs> เปลี่ยนภูเปลี่ยนภู
เขียนภูมันหนอนเช็คเนื้อไม่ขาด
นี่ครับเจ้าของสวนจะได้กินลูกแบบนี้นะครับ
ครับ
ลูกดีๆไม่ค่อยได้กินขายหมด ภูนี้ก็ ไม่ดีหรอก
เจ้าของสวนก็ขับรถบ่อยตากแอร์เป็นหวัดเลย
เป็นหวัดดิ
เป็นหวัด
นี่ภูนี้แน่นอน ภูนี้ดูภูนี้ นี่ครับ มันจะเน่าเสียบางภูแบบเนี้ย
ครับ
บางมันก็กินไม่ได้แต่ที่เหลือ น่าจะกินได้
ครับ
นี่ดู
ดู ครับถ้าทุเรียน
เจ้าของสวนทุเรียนจะกินลูกแบบนี้นะครับ
ครับ
ลูกสวยๆส่งออกหมด ลุ้นลุ้นลุ้น นี่ เหลืองจัดนะครับ เรียนแบบนี้แก่จัด หากินอย่างยากเลยนะครับ นี่โอ้ สุดยอดเลย ไหนขอชิมหน่อยครับ ชิมนิดๆก่อนครับ หวานเจี๊ยบเลยครับ
ครับ
อร่อยจริง
ไม่กล้ากินเลย
โอเคครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ
ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ